สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายมองก็สิมาเว้าต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ หลังจากที่เฮาเลือกเส้นทางในการเดินสายฝอแล้วเฮาก็ลุยเลยจ้ะพี่น้อง เข้าใน Play Store เลยเนาะสำหรับไผที่มือถือ Android คือยายมองเนาะแล้วก็โหลดแอปมาเลยชื่อว่าแอป Thaicupid- แล้วก็ขีด แอปหาคู่คนไทยเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ Thaicupid นี่เป็นภาษาอังกฤษเด้อจ้ะพี่น้องแล้วสิมีคำว่าขีดแอปหาคู่คนไทย เพราะว่าเป็นแอปใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะฝอก็สิหลายอยู่หั่นแล้วก็เฮาเข้าไปทำการสมัครให้เรียบร้อยเนาะจ้ะหลังจากที่เฮาเรื่องสมัครเขาก็สิมีแบบฟอร์มแบบที่มีแบบฟอร์มมาให้เฮากรอกเลยจ้ะพี่น้องเฮาบ่จำเป็นต้องเขียนมันก็สิมีไล่ไปเฮาอยู่จังหวัดหยังวันเดือนปีอิหยังแต่ว่าวันเกิดเฮาบ่ต้องใส่ตามจริงก็ได้จ้ะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการ safety เนาะชื่อเฮาก็ขอให้เป็นถ้าแม่นเฮาใส่ชื่อจริงเฮาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าแม่นชื่อผู้ใดที่สะกดยากๆฝอเอิ้นยากๆเฮาก็อาจสิใส่ชื่อที่เฮาที่ฝอเอิ้นง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าหลักสำคัญอีหลีนี่คือรายละเอียดของเฮาเนาะในการ present ตัวเองเนาะคือโปรไฟล์ของเฮาอ่ะอย่าลืมเนาะจ้ะพี่น้องเฮาต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยจ้ะพี่น้อง ชื่อนามสกุลชื่อเล่นอายุแล้วก็เราจบชั้นไหนทำงานอะไรมันจะมีรายละเอียดเฮา present ตัวตนของเฮาเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็เฮาต้องการฝอประเภทไหนเฮาก็เขียนลงให้หมดเด้อจ้ะเราต้องการฝอที่มีความซื่อสัตย์สุจริตรักเดียวใจเดียวไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์ชอบออกกำลังกายเอียงทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษเด้อจ้ะเพราะว่าฝอเขาอ่านภาษาไทยบ่ออกเนาะเฮาก็สามารถใช้ Google Translate ได้เด้อจ้ะพี่น้องนั่นล่ะเขียนให้หมดทุกอย่าง แล้วก็รูปเฮาขอให้เป็นรูปที่ใส่เสื้อผ้าดูเรียบร้อยเนาะผมก็ดูดีแน่บ่กระเซอะกระเซิงเนาะก็แต่งหน้าทาปากตามปกติที่ผู้หญิงเฮามักแต่งอะจ้ะคือเห็นแล้วว่าเป็นรูปที่สวยงามเนาะอยู่ในหั้นเขาก็สิให้เฮาใส่ประมาณ3รูปเฮาสามารถเข้าไปเปลี่ยนรูปได้ตลอดเวลาแล้วก็โปรไฟล์ของเฮาเฮาสามารถเข้าไปอัปเดตได้ตลอดเวลาเด้อจ้ะพี่น้องการที่ยายมองย้ำนักย้ำหนาเรื่องการเขียนโปรไฟล์แนะนำตัวเองเพราะว่ามันเป็นการ present ตัวตนของเฮาเนาะพอฝอเขาได้มาอ่านปุ๊บอ๋อบ่ต้องอิหยังอีกเลยเขาก็สิรู้รายละเอียดเฮาหมดเลยว่าในหั้นเฮาจังมีนิสัยจั่งใดแหน่เฮ็ดงานหยังอิหยังแบบนี้พอเขาเปิดมาเขาก็สิได้เห็นเนาะจ้ะว่าอ้าวรูปร่างหน้าตาแบบนี้ผิวพรรณแบบนี้ การศึกษาแบบใดเฮ็ดงานหยัง เฮาบอกตามจริงเลยจ้ะพี่น้องอย่างยายมองเฮ็ดสวนยายมองบ่ได้เฮ็ดงานยายมองก็บอกตามจริงเลย เฮาเขียนความจริงไปเลยจ้ะพี่น้องอยู่ในหั้นเนาะ เพราะว่าเฮาเข้าไปหาคู่อยู่แล้วเฮาบ่ได้เข้าไปหวังว่าสิเล่นหรือสิอิหยังจั่งซี้ นั่นล่ะเพราะนั้น ก็ขอให้เข้าไปพอเข้าไปเรียบร้อยอย่าลืมเด้อจ้ะขอให้เข้าไปออนไลน์สม่ำเสมอถ้าฝอเขายามฝอเขาออนไลน์เขาเห็นเฮาออนไลน์เนาะเขาได้เห็นเฮาได้เห็นโปรไฟล์เฮาเขาก็สิ มันก็สิมีแบบส่งเป็นรูปดาวเนาะ รูปหัวใจหรือช่อง ทักแชตเป็น ข้อความมาหาเนาะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ เข้าไปในหั้นน่ะ พี่น้องก็สิได้เห็น ได้เรียนรู้นำเนาะจ้ะพี่น้อง ได้เข้าไปอ่านเฮาการที่เฮาสิทักฝอคนใดเฮาก็อย่าลืมเนาะจ้ะเฮาพยายามอ่านรายละเอียดของเขาให้หมด เขาก็สิกรอกมาหมดคือเฮากรอกประวัติของเฮานี่ล่ะจ้ะกรอกรายละเอียดทุกอย่างเฮาก็สิรู้ว่าฝอนี่ เป็นจั่งใด เนาะแต่ว่าในเมื่อเฮาเห็นฝอในแอปแล้วเฮาอย่าเพิ่งไปตัดสินใจจากรูปภาพเด้อจ้ะ รูปภาพของฝอที่อยู่ในแอปน่ะส่วนมากเขาสิบ่ค่อย <laughs> เขาผู้ชายเขาสิบ่คือผู้หญิงเขาสิเลือกรูปแบบบ่ค่อย อันนี้ปานใดจ้ะเขาสิบางคนก็สิเลือกรูปธรรมดาธรรมดาเนาะ คือ ที่ยายมองว่าอย่าตัดสินจากรูปภาพเพราะหยังบางคนยายมองเห็นรูปภาพนี่เบิ่งบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องแต่พอได้วิดีโอคอลกันแล้ว อุ้ยรู้สึกว่าเขาหล่อแฮงดูดีกว่าในรูปนี่เบิ่งบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เนาะอันคลิปนี้ก็เกิน5 นาทีเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายมองสิมาเว้า คลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง อันคลิปนี้ก็ บ๊ายบายกันก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสบายดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย